จังหวัดสระบุรีกับอยุธยาแนวแม่น้ำป่าสักนะครับหลังจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำเต็มพิกัดเพราะว่าความจุของเขื่อนตอนนี้มีปริมาณน้ำ ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องระบายน้ำเต็มที่และพยายามที่จะแบ่งน้ำลงมาทางคลองระพีพัฒน์ซึ่งจะมีมีผลกระทบต่อด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครด้วย ก่อนจะถึงตะวันออกของกรุงเทพเนี่ยก็แน่นอนครับอำเภอ ท้ายเขื่อนตั้งแต่สระบุรีก็หลายอำเภอนะครับอยุธยาหนักขึ้นเมื่อวานนี้ที่อำเภอท่าเรือ นี่ฮะ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้เราเรียกว่าท่วมแล้วเต็มที่นะฮะ อันเนื่องมาจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักซึ่งไม่มีทางเลือก ส่วนกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าน้ำ จากทางเขื่อนป่าสัก จำเป็นต้องตัดยอดน้ำลงมาบ้างทางคลองระพีพัฒน์ ซึ่งก็จะลงมาสมทบกับทางโซนตะวันออกของกรุงเทพมหานครซึ่งก็หมายถึงทางหนองจอกมีนบุรีระแวกนี้เนี่ยนะฮะ ก็ระมัดระวังเรื่องอุทกภัยนะครับสำหรับกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะฮะ จะเห็นนะครับน้องไบรท์ท่านผู้ชมฮะ ไม่รู้จะไปสัญจรที่ไหนเลย
ค่ะ
คือคนละทิศคนละทางกันหมดเลยเนี่ยนะฮะสำหรับอุทกภัยรอบนี้ตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ กรมอุตุนิยมวิทยา